สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ผมก็จะเดินทางไปงานวิ่งที่อำเภออาโซ่พิสัยนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็งานวิ่งนั้นจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คือวันอาทิตย์ที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ งานวิ่งครั้งนี้ก็จะเป็นงานวิ่งครั้งที่สองของผมนะครับ ซึ่งงานวิ่งครั้งแรกนั้น ก็ได้จัดขึ้นที่จังหวัดอุดรนะครับ ผมก็ได้ไปวิ่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้อันดับที่สามนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในรุ่นอายุนะครับ ก็อ่าก็ติดหนึ่งในห้าอยู่นะครับ ก็อันนั้นก็จะเป็นติดหนึ่งในสามอยู่นะครับ ก็ได้ไปวิ่งแล้วนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับ ส่วนครั้งที่สองนี้ก็จะไปวิ่งในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นการเดินทางนะครับ ส่วนครั้งที่สองนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ การวิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นการหาประสบการณ์ แล้วก็ได้เป็นการออกทริปวิ่งด้วยนะครับ เพราะว่าได้ไป อ่าจังหวัดนู้นจังหวัดนี้นะครับ ก็อาจจะมีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ให้เที่ยวชมนะครับ ก็ถือว่าเป็นการออกทริปวิ่งด้วยนะครับ ส่วนการวิ่งนั้นจะเป็นยังไง ผลการวิ่งจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ ส่วนตอนนี้ก็ขออนุญาตเดินทางก่อนนะครับ บ๊ายบาย